ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ไปชม Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะก็ลงคลิปไวนิดนึงนะทุกคนก็วันนี้เป็น วันคริสต์มาสนะทุกคนก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ แจกนะทุกคนเป็นกิจกรรมของผมเองนะทุกคนเป็นกิจกรรมของผมเองนะทุกคนก็สำหรับคนที่อยากรับเป็น wallet นะทุกคนกิจกรรมของผมนี้นะก็ ดูคลิปให้จบนะครับมีวิธีการรับมีวิธีการ ดูด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากรับเป็นอั่งเปานะครับก็เป็นกิจกรรมของผมเองนะทุกคนโอเคนะก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมก็ทำการซื้อ
Okay.
เป็น บัตรทรูนะทุกคนทำการสั่งบัตรทรูมาแล้วก็จะมาแจกเพื่อนๆนะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวให้ผมทำการเติมบัตรทรูก่อนนะทุกคนตรงนี้ทำการเติมบัตรทรูก่อนนะตรงนี้ก็ เปอร์เซ็นต์โคตรเยอะเลยนะทุกคนเปอร์เซ็นต์โคตรเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนขออนุญาตเปิด ไฟนะทุกคนขออนุญาตเปิดไฟนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำการใส่รหัสกันก่อนนะครับว่ามันจะได้จริงหรือไม่นะตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับแล้วก็มาแจกเพื่อนๆนะครับตรงนี้ใน วันคริสต์มาสนะครับทุกคนโอเคนะตอนนี้เราก็ ทำการใส่นะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าจะถูกหรือไม่นะทุกคน324นะครับ324 34นะครับ โอเคนะครับกดถัดไปกันเลยนะครับมาดูกันว่ามันจะใช้ได้หรือไม่นะทุกคน ก็ โอเคนะครับก็ใช้ได้นะทุกคนก็ใช้ได้ไปแล้วนะก็ เติมมาทุก90แต่ได้67บาทนะครับก็ไม่คุ้มนะทุกคนก็ไม่คุ้มนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราก็จะมาดูที่ เจ้าแมวเหมียวล่ารางวัลก่อนนะ ว่ามันจะพอที่จะถอนแล้วก็มาแจกเพื่อนๆได้ไหมนะทุกคนต่อตัวนี้ครับผมก็แจกไม่เยอะนะทุกคนแจกไม่เยอะนะครับเพราะช่วงนี้นะครับแอปหาเงินนะครับก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับทุกคนก็ยังไม่มีเข้ามานะครับก็รอปีหน้านะทุกคนก็รอปีหน้านะครับโอเคนะครับเรามีอยู่เดียวนะครับเรามาดูกันว่าเราจะได้20ไหมนะพอเรามี ตัว1ใบนะทุกคนสำหรับคนที่อยากเล่นเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะเผื่อคนที่อยากเล่นนะทุกคนตรงนี้ก็กิจกรรมนี้ก็ เล่นได้ยาวๆเลยนะครับเพียงแค่ชวนเพื่อนนะครับตรงนี้ก็ หมดไปแล้วก็ไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับทุกคนก็ สำหรับคนที่ อยากรับนะครับทุกคนโอเคนะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการรับกันก่อนนะครับก่อนผมจะแจกนะครับทุกคน ก็วิธีการรับนะครับสำหรับ กิจกรรมของผมนะครับที่จะทำการแจกนะครับทุกคนก็ สมมุติว่าเพื่อนๆนะครับอยู่ในคลิปของผมนะครับหรืออยู่ในช่องของผมนะครับทำการดูคลิปอยู่นะครับแล้วดูคลิปเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนทำการกดที่ ด้านล่างนะครับตรงลูกศรด้าน ขวามือสุดนะครับตรงนี้กดใต้ล่างคลิปนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนกดที่เพิ่มเติมนะครับตรงนี้กดที่เพิ่มเติมนะครับกดที่เพิ่มเติมกันเลยนะหลังจากนั้นนะครับตรงนี้นะครับให้เพื่อนทำการ ดูนะครับเป็นลิงก์อั่งเปานะครับเดี๋ยวผมก็จะแทรกเข้าไปใน1ใน4ตัวเลือกนี้นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำลิงก์หลอกด้วยนะครับตรงนี้ทำลิงก์หลอกด้วยนะครับเผื่อคนที่ หลุดเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ดูคลิปก็ เดี๋ยวผมก็จะทำการใส่ลิงก์หลอกเข้าไปนะครับเผื่อคนที่ รับไม่ทันก็สามารถรับได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์มาให้ละกันเป็นลิงก์อั่งเปานะครับตรงนี้เดี๋ยว เป็นลิงก์อั่งเปาง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่คลิกนะครับตัวที่ผมจะไม่ใส่ตรงนี้นะตรงแสดงความคิดเห็นตรงนี้นะครับผมจะไม่ใส่นะครับพอมันหมดไวมากเลยโคตรไวเลยนะคนคอมเมนต์โคตรเยอะเลยนะครับพอมันหมดไวนะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันนะครับเผื่อคนที่สนใจแล้วก็คลิกเข้ามานะครับตรงนี้โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะกดเข้าไปที่ wallet นะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปสร้างอั่งเปากันนะครับว่า เราจะสร้างเท่าไหร่ดีนะครับในกิจกรรมคริสต์มาสนะทุกคนตรงนี้ก็แจกไม่เยอะนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน แอป true money wallet นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ สร้างอั่งเปากันนะครับว่า เราจะสร้างเท่าไหร่ดีนะทุกคนเดี๋ยวเราหาก่อนนะทุกคนหาก่อนนะมันหาไม่เจอนะครับ เอาอยู่ตรงไหนวะ โอ้เห็นแล้วนะทุกคนเห็นแล้วนะครับตรงนี้ก็ กดที่ส่งซองของขวัญนะครับตรงนี้กดเข้าไปเลยนะหลังจากนั้นนะครับตรงนี้นะครับการกรอกเงินนะครับรวมนะครับเงินรวมตรงนี้นะครับเงินรวมตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะใส่เท่าไหร่ดีตัวนี้เป็นอะไรวะตัวนี้เป็น แบ่งจำนวนเท่ากันนะครับตัวนี้แบ่งจำนวนเท่ากันก็ เดี๋ยวเราแจกเท่าไหร่ดีวะ แจก100แล้วกันนะครับแจก100นะครับตัวนี้แจก110นะครับตรงนี้ก็ จะเอาเท่าไหร่ดีเอาประมาณ เดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่งนะทุกคนคิดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกสัก90คนละกันนะทุกคน100คนละกันนะครับแจก100คนไปเลยนะครับเพราะตัวนี้นะครับผมแจกก็อาจจะไม่เยอะนะครับก็แบ่งๆกันนะครับทุกคนก็แบ่งๆกันไปนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำการใส่เฮงๆรวยๆไปนะทุกคนเฮงๆรวยๆไปนะครับก็กดสร้างนะครับตรงนี้ก็จะกดสร้างไปนะขออนุญาตแคปหน้าจอนะทุกคนแคปหน้าจอนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ทำการกดยืนยันไปนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวคัดลอกไว้แล้วกันนะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับคนที่อยากรับนะครับ ก็ดูคลิปให้จบนะ ตรงนี้ก็สามารถรับได้นะครับ ตรงนี้ก็แจกประมาณ 100 คนนะครับ ตรงนี้ 100 คนนะ เป็นกิจกรรมคริสต์มาสนะครับของผมเองนะเผื่อคนที่อยากรับก็สามารถรับได้นะครับ ตัวนี้ก็ฉลอง 10,000 ซับด้วยนะ <laughs> ก็แจกไม่เยอะนะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สำหรับคนที่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับคนที่ ได้รับนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะ แนะนำเป็น กิจกรรมคริสต์มาสนะครับ ตรงนี้ก็สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะทุกคนทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ผมก็ถอนมาเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้สำหรับเป็นกิจกรรมนะครับสุ่มนะครับ เป็นกิจกรรมของ True Money Wallet นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถทำการชวนเพื่อนแล้วก็นำมาเล่นได้นะครับ เผื่อคนที่ยังไม่เล่นหรือคนที่กดเข้ามาดูแล้วเจอนะครับ สำหรับคนที่อยากเล่นก็สามารถกดใต้ล่างคลิปกันเลยนะทุกคนตรงนี้ผมก็ชวนไปแล้วมากกว่า1,000คนนะครับ เพื่อนๆก็ลองชวนเพื่อนดูนะครับ เพียงแค่ทิ้งรหัสนะทุกคนเพื่อนๆก็สามารถ ชวนเพื่อนได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็สามารถทำได้ฟรีๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้จะอยู่ได้เมื่อไหร่นะครับ ทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้ สิ้นสุดวันไหนนะ ผมคิดว่าวันที่ 31 ธันวานะ มันก็จะหมดแล้วแหละนะทุกคนหมดแล้วแหละนะ ก็ ถ้าใครยังไม่รีบนะครับ ก็รีบๆด้วยนะครับ เพราะมันอาจจะหมดก็ได้นะครับ วันที่ 31 ธันวานะก็ อีกแป๊บเดียวนะครับ ก็ครบ 1 ปีแล้วนะทุกคนก็ครบ 1 ปีแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาแนะนำนะครับ สำหรับคนที่อยากรับอั่งเปาฟรีๆนะครับ ก็ดูในคลิปให้จบนะทุกคนก็สามารถรับได้นะครับ ตรงนี้ผมก็เป็นกิจกรรมเล็กๆนะทุกคนแจกวันคริสต์มาสกันนะครับเผื่อคนที่อยากรับนะครับในกิจกรรมนี้นะทุกคนก็สามารถทำการรับได้ทุกวันเลยนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆชอบ คลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ใต้ล่างคลิปกันด้วยนะทุกคน subscribe นะ subscribe นะใต้ล่างคลิปนะฝากด้วยนะ จะมุ่งสู่ 20,000 ซับให้ดูนะทุกคนมาดูกันว่ามันจะถึงไหมทุกคนก็พยายามอยู่นะครับสำหรับคนที่ กดติดตามก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ คนที่ติดตามผมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ